สวัสดีครับพบกับตามติดชีวิตเล้งนะครับ EP สุดท้ายไตรภาคตกปลาไม่ออกผาลู เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงครับคราวนี้3 วัน 2 คืนให้รู้ไปเลยจะรอดไม่รอดนะมาแก้แค้น เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายเลยนะครับผม เดี๋ยวลงตรงนี้ย้อนแสง นี่ครับ นี่ แค่น้อย มันก็ไม่น้อยโชว์สมควร โชว์ให้ทุกคนเห็นอุ้ยมันยังไม่ตายมันยังดิ้นอยู่เลย นี่ครับได้2ตัวแล้ว นี่ครับปลาแค่ที่ได้มาครับ มันจะต้องอยู่ตามโขดหินนะครับเราตีเหยื่อปลอมได้มา นี่พ่อกับลูก เอามาเป็นครอบครัว เนี่ยดูหน้ามันสิเห็นไหม อึกมากนะปลาแค่เนี่ยโชคอึก ปลาแค่ตระกูลเดียวกับพวกปลามีหนวดปลาหนังไม่มีเกล็ด เดี๋ยวไป ตอนนี้เราย้ายพื้นที่มาอยู่กัน2คนแล้วครับต้องมาสร้างค่ายใหม่นะครับ เนื่องจาก2คนนะคนถ่ายวิดีโอก็ไม่มีเพราะฉะนั้นเราจะ ถ่ายตอนค่ายเราเสร็จเลยทีเดียว ตอนนี้ก็สร้างที่พักนะครับใกล้จะเสร็จนะครับเหลือขึงเชือกให้ตึงสีด้านก็เสร็จแล้วนะวันนี้ ฝนตกเด็กออก <laughs> ฝนตกแดดออกก็ไม่กลัวแล้วนะครับคราวที่แล้วพลาดสร้างค่ายอะไรก็ไม่รู้ น้ำนองเลยต้องกลับ ไปอยู่ ไม่ออก แต่ปลาจะไม่กินวันนี้ ค่ายดีปลาไม่กินค่ายไม่ดีปลากิน เอาตัวแรกมาแล้วนะครับนี่ ของวันนี้ ครับตอนนี้นักล่าจากแม่ตะวอมาแล้วครับนี่โชว์ปลาอะไร
ปลาหลัดครับปลาหลัด
ไหนโชว์ใกล้ๆดิใกล้ๆกล้องดิ หวีใหญ่เหมือนกันนะ
ปลาหลัดครับผม
ใกล้ๆห่างนี่ หนึ่งตัว โชว์ให้ปลาดิปลาเห็นปลาดิ นี่ปลานี่ครับเราก็มาทำไก่ย่างสูตรเชฟเล้งครับ นี่ครับนี่ครับลองสูตรครับไม่มีอะไรกินวันนี้ต้องกินไก่ย่าง เอาครับเช้าวันที่3นะครับตอนนี้ เบ็ดก็เหวี่ยงไปแล้ว ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้อาหารเสบียงเราก็ล่อยหลอแล้วเราก็ต้องเอาปลามาทำมาแล้วนะครับปลาที่เราตกได้เมื่อคืนนะครับพอดีมันตายนะครับ ก็เลยมาทำนะครับเนี่ยครับเป็นปลาย่างนี่ปลาย่าง ย่างนะครับปลาขยงนะครับ มันดี เดี๋ยวสุกเราก็จะกินแล้ว ส่วนอันนี้ลูกชิ้น อาหารหลัก มาม่าหมดโอ้ไม่แล้วเผื่อแป๊บเดียว นะ เนื่องจากลูกชิ้นผสมแป ง ครับเดี๋ยวนี้ดูสภาพ ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยน้ำยังขุ่นเหมือนเดิมนะครับแล้วเมื่อคืนสายรายงานนะครับเจอคนในพื้นที่นะครับเขาบอกว่า บางที มีคนแอบมาช็อตปลานะครับทำให้ปลามันระแวงแล้วก็ไม่กินเบ็ดครับ เดี๋ยวดูกันวันนี้วันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็สักบ่ายสองบ่ายสามก็จะเก็บอุปกรณ์แล้วกลับแล้วนะครับ ครับ เริ่มแดดเริ่มออกครับตอนสายๆนะครับเราก็ลงเบ็ดเรียบร้อยอีกชุดหนึ่งแล้ว รอเมื่อไหร่ปลาจะกรุณามารับประทานของเรา บรรยากาศดีนะครับเพียงแต่ปลาไม่กินแค่เนื่องจากน้ำขุ่นครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับมี คนที่ ไม่ค่อยรักษากฎรักษาระเบียบนะครับมาแอบช็อต ทำให้ธรรมชาติมันเป็น อย่างนี้ เพิงที่เราทำนอนนะครับ นี่ กองไฟ คือเราก็อยู่ใกล้กองไฟไว้ก่อนนะครับ พออากาศหนาวนะครับแล้วก็มีหมอกน้ำค้างก็จะลงเราต้องทำ ที่กันน้ำค้างนะครับ พอดีอยู่2คนกับ ลูกน้องนะครับทำอะไรมากไม่ได้
ตอนนี้ ลูกน้องกิติทัศน์ผมก็มาวางเบ็ดเพิ่มนะครับ เนื่องจาก เบ็ด ฝรั่งมันไม่กินนะครับ เราก็ต้องหาทุกลู่ทางเพื่อให้ได้ปลาเพิ่มนะครับก็ผูกกับกิ่งไม้เอานะครับ แล้วก็บางครั้งก็ทำเป็นคันไม้ไผ่ยื่นออกไปนะครับแล้วก็ใช้ไส้เดือนนะครับเป็นเหยื่อ ดูกันนะครับเมื่อคืนได้มา3ตัวนะครับ วันนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับอย่างที่บอกนะครับสภาพน้ำแล้วก็คนที่ไม่รักษากฎรักษากติกาให้เป็นแบบนี้นะครับ โชว์เบ็ดให้ดูที่เป็นเบ็ดแบบไหนกิทัศน์ นี่ไม้ไผ่ก็หาแถวนี้นะครับ ก็ทำเบ็ดมานะครับ เหยื่อก็เป็นไส้เดือนเนี่ยเกี่ยวไว้เรียบร้อย ก็จะปักตามซอกหินนะครับหรือไม่ก็ผูกไว้กับต้นไม้ครับ เราดูทำเลเอาว่าปลาควรจะอยู่แถวไหนนะครับ เมื่อวานเราก็จะได้ปลาอะไรนะได้ปลาลาด ปลาขยงแล้วก็ปลาตะเพียนนะครับ แล้วไปวางตรงไหนต่อ โชว์การวางให้ดูหนึ่งอันดิ จะลงไปวางให้ดูนะครับเป็นไง วางแล้วก็รอประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมง หรือ3ชั่วโมงก็แวะมาดูที ถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้แล้วก็ ดูว่าเหยื่อหมดไหมเหยื่อหมดก็ใส่ใหม่นะครับ ถ้าได้ปลาก็เอามา ปักยังไผมไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้นะเพราะว่าผมขาแข้งไม่ดี ไม่ปักครับ ทำไว้6ชุดนะครับ6ชุด ปักตามทรายตามซอกหินเอานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไหมนะครับเรียบร้อยแล้วคันหนึ่งนะครับเหลือ5คัน
เอามาแล้วครับแต้มแรกของวันนี้ เมื่อกี้ <laughs> เกือบไม่ทันนะครับปิดโทรศัพท์อยู่นะครับได้ตอนเยิ่มถ่ายไม่ทันนะครับโทรศัพท์เปิดไม่ทันนะครับ นานกินทีครับได้มือตัวดึงวันนี้ครับผมนี่ได้ตัวแล้วเก็บต้น นะ โอเค ตอนนี้กี่โมงเนี่ยหน้าโคตรดำเลย บ่าย 3 โมงเดินทางกลับนะครับ ผลประกอบการเดี๋ยวไปเจอกันที่อะไรนะ ท่าเรือเลยครับผม นี่ครับผลประกอบการของไฟนี้ครับนี่ แล้วก็กระชังนี่ ของหมวด นี่เพี้ยนะครับ แล้วก็นู่นปลาแค่นี่สองตัวลากมาแล้วผลประกอบการ นอนตายอยู่ในบ่อ ใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่อยู่นี่โอเค ปลาแค่ โอ้ยไม่ได้ตกเองครับก็ตก จบกันแค่นี้นะครับ รอบ3ไตรภาคไม่ออกผาลูเดี๋ยวคราวหน้าว่ายังไงว่าอีกทีนะครับ ไปตรวจ ATK แล้วเมื่อกี้ได้ข่าวร้ายมานะครับครูที่โรงเรียนติดไปแล้ว ตรวจผมยังรอดอยู่นะครับอีก5 วันตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่ง สวัสดีทุกคนนะครับฝาก กดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ เรียบร้อย